ครับ <coughs> สวัสดีครับพบกับช่องน้องเต้าเจี้ยวครับ วันนี้เราจะพามาดู ไอ้โคกหนองนาของเราครับนี่ครับ เราปลูกหญ้าไว้ให้น้องวัวกัน เริ่มเริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มสดใสแล้ว เนี่ยครับ สวยครับ เขียว จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เพิ่งเริ่มได้ ประมาณ สามเดือนครับ โคกหนองนาของเรา เนี่ยครับแปลงหญ้าของเรา ฝั่งก็เป็นนาไว้ปล่อยครับ วัวของเราฝั่งนี้ก็เป็นสระ หรือเป็นระบบโซลาร์เซลล์ ฝั่งนู้นก็เป็นแปลงหญ้านะครับเขียวๆอันนี้เราก็จะทำคอกหมูครับ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าที่ปลูกใหม่ครับ อืมกำลังปลูก ฝั่งนู้นปลูกเขียวมาแล้ว ขึ้นแล้ว ทำง่ายๆครับโรงเรือน เนี่ยซื้อกระเบื้องเก่ามาก็ใส่เหล็ก ก็ยิงตรงนี้เราจะทำเป็นคอกหมูนะ จะเป็นสระน้ำ ยังไงครับบรรยากาศดีไหมครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแปลงหญ้าเขียวๆ เนี่ย ตรงนี้เป็นฟาง ไว้แบบสมัยแต่ก่อนนะ เป็นไงครับแปลงหญ้าตรงนี้โตแล้วตรงนี้ปลูกก่อน แต่ฝั่งนู้นเป็น หญ้าหวานก็จะไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ฝั่งนี้ นี่ครับ ก็มีมะเขือ พร้าว พริกกล้วยเราก็ค่อยปลูกไปครับ เป็นไงครับ บรรยากาศ โดยรวม อ่าโคกหนองนาของเรา เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมต่อว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ ครับขอบคุณครับท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมเยอะๆผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อครับ ขอบคุณครับ